สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับคดีสังหารเจนนี่ไบรซ์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นบทที่สามแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะไปรับชมเรื่องราวในบทที่สามในวันนี้กันเลยดีกว่า ฉันมองนาฬิกาขณะลงบันไดเพิ่งจะเที่ยงครึ่งเองนี่ ฉันคิดจะโทรเรียกให้มิสเตอร์เรโนมาพบ แต่ตอนนี้เป็นเวลาอาหารกลางวันของเขาฉันจึงลังเลและอีกอย่างหนึ่งก็คือฉันรู้สึกไม่กล้าที่จะโทรไปหาเขาเพราะว่ามิสเตอร์แลดลี่เนี่ยอยู่ในบ้านอีกด้วย ในขณะนั้นเนี่ยก็ได้มีเรือลำหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาเทียบท่ากับบ้านหลังนี้แล้วก็มีเสียงคนพูดขึ้นมาว่า นิ่งๆไอ้แกฉันมีอะไรจะให้นายแน่ ชายชราร่างเล็กนะครับดูตื่นกลัวกำลังยืนอยู่บนเรือถ่อเรือมาด้วยไม้พายปีเตอร์ก็เลยปลดปล่อยอารมณ์ด้วยการส่งเสียงร้องอย่างเบิกบานสุภาพบุรุษสูงวัยหยุดเรือที่ตีนบันไดและเอื้อมลงไปในถังที่ข้างเท้ายกตับดิบๆชิ้นโตขึ้นมาชิ้นหนึ่งปีเตอร์เนี่ยแทบคลั่งไปเลยทีเดียวและฉันเองก็นึกขึ้นมาได้ว่าลืมให้อาหารเจ้าปีเตอร์มามากกว่าวันหนึ่งแล้วอยากได้ไหม ผู้ชายคนนั้นถาม จากนั้นเขาก็ได้ให้อาหารกับปีเตอร์ มันเป็นสุนัขที่ฝึกมาอย่างดีเลยนะครับคุณผู้หญิงคุณไม่น่าลืมให้อาหารมันเลย น้ำท่วมเลยทำให้ฉันลืมให้อาหารมันไปเลยค่ะ ใช่เลยล่ะคุณรู้ไหมว่ามีสุนัขและแมวอดอยากมากกี่ตัวที่ผมเจอในเช้าวันนี้ หลังจากนั้นเขาก็ได้ล้วงหยิบสมุดบันทึกออกมาจากกระเป๋าและเหลือบดู สี่สิบแปด สี่สิบแปด ตัวคุณผู้หญิงกับแมวอีกเก้าสิบสามตัวผมพบพวกมันถูกปล่อยให้ติดอยู่บนต้นไม้เกาะอยู่ตามรั้วลอยอยู่กับถังใหญ่และผมเจอพวกมันในบ้านสะดวกสบายที่ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับการละเลยพวกมัน ผมต้องไปต่อแล้วผมมีรายงานเรื่องแมวตัวหนึ่งกับลูกครอกใหม่ในห้องใต้หลังคาโรงม้าแถวนี้อยู่ เขาพิถีพิถันเช็ดมือด้วยกระดาษเช็ดปากแผ่นใหม่จากกองที่ตั้งอยู่บนที่นั่งของเรือด้วย เขายกไม้พายขึ้นยิ้มอย่างมีเมตตาให้ปีเตอร์จากนั้นก็ชะโงกตัวมาทันทีเพื่อมองปลายเชือกเปรอะเปื้อนที่ผูกอยู่กับราวบันได นั่นอะไรนะเขาพูดเดี๋ยวฉันจะสืบให้รู้ฉันตอบพลางชำเลืองขึ้นไปที่ประตูของแรดลี่เห็นมันปิดอยู่ชายร่างเล็กปล่อยไม้พายและคลำหาอะไรบางอย่างในกระเป๋า เขาล้วงแว่นขยายอันเล็กออกมาโน้มตัวขึ้นมาจับราวไว้และตรวจสอบรอยคราบด้วยแว่นขยายนั่นเลือดนี่แล้วทำไมคุณถึงตัดเชือกยึดเรือฉันไม่ได้ตัดถ้านั่นคือเลือดฉันก็อยากจะรู้ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ส่วนเชือกนั่นเมื่อคืนมันยังเป็นเส้นใหม่อยู่เลย ฉันเหลือบตามองดูประตูของพวกแรลลี่อีกครั้งแล้วเขาก็มองข้ามสายตาของฉันไปผมสงสัย ถ้าผมจะขอเข้าไปในครัวของคุณไม่ทราบว่าคุณจะอนุญาตให้ผมทอดตับนั่นสักหน่อยไหม มีสุนัขพันธุ์มัสทีสเคราะห์ร้ายตัวหนึ่งบนต้นไม้ที่หัวมุมถนนหมายเลขที่สี่ไม่ยอมแตะต้องมันแบบดิบๆเลยฉันเข้าใจนะว่าเขาอยากจะคุยกับฉันฉันก็เลยหันกลับแล้วนำทางเขาไปยังห้องครัวชั่วคราวที่ฉันทำขึ้น เอาละนะเขาพูดอย่างรวดเร็วเมื่อปิดประตูลง ขอบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่ถ้าคุณเล่าให้ผมฟังผมอาจจะช่วยคุณได้นะหรือถ้าช่วยไม่ได้การที่คุณพูดออกมาก็จะดีสำหรับตัวคุณเองผมชื่อโฮคัมเป็นพ่อค้าปลดเกษียณถ้าจะเอาเอกสารยืนยันก็ไปขอได้ที่ธนาคารประชาชาติที่หนึ่งฉันไม่แน่ใจว่ามีอะไรผิดปกติหรอกนะฉันเดาว่าฉันแค่กังวลและทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่มีอะไรให้เล่าหรอกค่ะ เหลวไหลผมแล่นเรือลงมาตามถนนสุภาพบุรุษหน้าขาวซีดที่สูบบุหรี่มองออกมาจากหน้าต่างตอนที่ผมหยุดที่ประตู และพลุบกลับเข้าไปตอนผมเหลือบขึ้นไปมองเขาผมก็เลยเข้ามาข้างในและเจอสุนัขเลี้ยงตัวหนึ่งซึ่งเห็นได้ชัดว่าถูกขุนให้อ้วนเกินไปในยามปกติมันร้องครวญครางด้วยความหิวอยู่บนบันได ขณะที่ผมเตรียมจะให้อาหารมันหญิงที่ดูซีดเซียวคนหนึ่งก็เดินลงมาพยายามจะสวมถุงมือข้างขวาลงบนมือซ้ายและใส่เสื้อแจ็คเก็ตกลับด้านจะไม่ให้ผมคิดได้ยังไงล่ะ ในตอนนั้นฉันก็เลยสะดุ้งและพยายามที่จะเปลี่ยนแจ็คเก็ตกลับให้ถูกด้านซึ่งเขาก็เข้ามาช่วยและก็ยังตบไหล่ฉันเบาๆอีกด้วยช่างเป็นชายที่โอบอ้อมอารีเหลือเกิน และด้วยช่วงเช้าอันยาวนานที่ต้องอยู่ตามลำพังกับความกังวลใจ ไหนจะค่ำคืนที่ข่มตาหลับไม่ลงอีกฉันก็เริ่มร้องไห้เขาเอาผ้าเช็ดหน้าสะอาดผืนหนึ่งมาใส่มือฉันโดยที่ฉันไม่ทันได้คิดถึงมัน อย่างนั้นล่ะ มันจะช่วยให้คุณสบายใจอย่ากังวลไปเลย ถ้าเป็นเรื่องสามีที่ออกเที่ยวดื่มกินระหว่างฤดูน้ำหลากประจำปีก็ไม่ต้องกังวลหรอกคุณผู้หญิงพวกเขาฟื้นคืนสติได้ทันเวลาโบกปูนขาวทับผนังห้องใต้ดินเสมอแหละ ไม่ใช่เรื่องสามีหรอกค่ะฉันไม่ได้รับความเห็นใจจากเพื่อนมนุษย์มานานแล้วจนกระทั่งได้พบเขานั่นจึงทำให้ฉันเกือบจะร้องไห้ออกมา ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นมีกลุ่มเด็กล่องแพด้านนอกหน้าต่างและมอลลี่แม็กไกวจากบ้านข้างๆกำลังลำเลียงนมของเช้าวันนั้นขึ้นไปบนถังรูปทรงกระบอกที่ผูกติดกับเชือกเส้นหนึ่ง ช่องประตูของเธอแคบเกินกว่าจะรับเรือของคนส่งนมเข้าไปได้แล้วฉันก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง มันชอบกลอยู่นะครับแต่คุณพิสูจน์เหตุฆาตกรรมไม่ได้นอกจากว่าเจอศพพอน้ำลดเราจะพบศพมันอยู่ในห้องรับแขก ถ้างั้นทำไมเขาถึงไม่พยายามจะหนีไปล่ะครับ เขาพร้อมจะไปแล้วตอนนี้เขาเพิ่งจะกลับมาตอนที่เรือคุณเข้ามามิสเตอร์โฮคัมก็เลยวิ่งไปที่ประตูและเหวี่ยงมันเปิดออกจ้องเข้าไปในโถงชั้นล่างในตอนนั้นเขาช้าเกินไปเรือของเขาหายไปแล้วเรารีบไปยังห้องที่พวกแรดลี่อาศัยอยู่ มันว่างเปล่าเมื่อเรามองออกไปจากทางหน้าต่างเราเห็นเรือลำนั้นห่างออกไปมันอยู่อยู่ตรงที่ถนนสูงขึ้นและพวกบันไดหน้าบ้านอยู่สูงกว่าระดับน้ำที่ท่วมอยู่บนขั้นบันได มีลูกสุนัขสีเหลืองที่ถูกทอดทิ้งตัวหนึ่งนั่งอยู่ ขณะที่เราจ้องมองมิสเตอร์แรดลี่ก็หยุดเรือ มองกลับมาที่พวกเราชะโงกตัวออกไปวางตับชิ้นหนึ่งบนจาน และยื่นมันออกไปให้เจ้าสุนัข จากนั้นก็ลุกยืนบนเรือ โค้งคำนับโดยมีหมวกทาบอยู่บนอกมาทางเรา แล้วนั่งลงอย่างสงบ พายอ้อมผ่านหัวมุมออกไปจากสายตา มิสเตอร์โฮคัมคลั่งไปด้วยความโกรธ เขากระโดดขึ้นลงส่ายกำปั้นออกไปนอกหน้าต่าง ตามหลังเรือที่กำลังแล่นหนีไป เขาวิ่งลงบันได ต่อมาไม่นานก็กลับมาและมองออกไปนอกหน้าต่างอีก เรือตำรวจในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกเรา แต่เด็กๆแม็กควายล่องแพอ้อมรอบบนถนนและอยู่ใต้บานหน้าต่าง นั่นทำให้มิสเตอร์โฮคัมเนี่ยก็ออกไปร้องเรียกพวกนั้น คนละยี่สิบห้าเซนต์หนุ่มๆ ถ้าพวกเธอพาฉันไปถึงทางเดินที่ใกล้ที่สุดด้วยแพนั่น จ่ายมาก่อน เด็กชายที่โตที่สุดพูดพร้อมกับถือหมวกเอาไว้ ทว่ามิสเตอร์โฮคัมไม่รอช้า เหวี่ยงตัวออกข้ามขอบหน้าต่างยึดอยู่ได้ด้วยมือ และร่อนลงอย่างสวยงามตรงกลางแพ อย่าแตะต้องอะไรในห้องนั้นจนกว่าผมจะกลับมานะ เขาบอกฉันและกระชากไม้ถ่อจากเด็กชายคนหนึ่ง ขับเคลื่อนแพด้วยความเร็วอันน่าทึ่งลงไปตามถนน มิสเตอร์โฮคัมก็กลับมาอีกครั้งในเรือของเขาเอง เขาพบมันที่ปลายถนนเส้นถัดไปสุดเขตน้ำท่วม แต่ก็ไม่พบเจอกับมิสเตอร์แรดลี่ที่ใดเลย และเขาก็ยังไม่เห็นเรือตำรวจอีกด้วย ก็ถือว่าดีแล้วนะที่เป็นแบบนี้ ถ้าเราไปหาตำรวจพร้อมรองเท้าเปียกๆข้างหนึ่ง กับเชือกที่เปื้อนเลือด แล้วกล่าวหาใครด้วยคดีฆาตกรรมไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องมีศพ เขาฆ่าเธอ เธอบอกฉันเมื่อวานว่าเขาเป็นปีศาจ เขาฆ่าเธอแล้วโยนศพลงน้ำแน่ๆ เป็นไปได้มากนะ แต่เขาไม่ได้โยนมันไว้ที่นี่แน่ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็สำรวจตลอดทั้งโถงทางชั้นล่างด้วยเรือของเขา คลำหาทุกตารางฟุตบนพื้นด้วยไม้พาย และในท้ายที่สุดเขาก็มองขึ้นมายังฉันขณะที่ยืนอยู่บนบันได มีบางอย่างอยู่ตรงนี้ แต่เมื่อเทอร์รี่มาถึงและพวกเขาสองคนนำสิ่งนั้นขึ้นมาบนผิวน้ำ มันกลับเป็นเพียงพรมห้องกินอาหารที่ฉันม้วนไว้แล้วลืมถือขึ้นบันได เวลาบ่ายโมงครึ่ง มิสเตอร์โฮคัมเขียนข้อความส่งออกไปกับเทอร์รี่ และยืมรองเท้าบูทของฉัน ซึ่งเคยเป็นของมิสเตอร์พิตแมน สำรวจห้องกินอาหาร กับห้องครัวด้วยไม้กระดานแผ่นหนึ่งที่ลอยอยู่ ประตูแคบเกินกว่าที่จะให้เรือเข้าไปได้ แต่เขาก็ไม่เจออะไรที่สำคัญไปกว่าไม้นวดแป้งอันหนึ่ง ในตอนเวลาบ่ายสามโมง เขาได้ขออนุญาตเข้าไปค้นห้องนอนของพวกแรดลี่ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังจะมาที่นี่ในเร็วๆนี้ คุณนายพิตแมน เขาเป็นเด็กหนุ่มหนังสือพิมพ์ชื่อฮาวเวล เป็นเด็กดีเชียวละ และถ้าเรื่องนี้มีอะไร ผมก็อยากจะให้เขาเขียนลงหนังสือพิมพ์ของเขา เขากับผมเคยมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องพยานแวดล้อมอีกด้วย และผมก็รู้ว่าเขาคงอยากจะสะสางเรื่องนี้ ฉันเอาถุงเท้าของมิสเตอร์พิตแมนให้เขา เพราะของเขาเองเปียกชุ่ม แล้วในขณะนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้น โรงละครโทรมาอีกครั้งถามหาเจนนี่ไบรซ์ คุณมั่นใจนะว่าเธอออกไปนอกเมือง สามีของเธอบอกว่าอย่างนั้นค่ะ เรียกเขามาพูดสายหน่อย จากนั้นอีกฝั่งก็พยายามที่จะสอบถามเรื่องราวของเจนนี่ไบรซ์ ตัวเธอเองก็ไม่มีคำตอบว่าเจนนี่ไบรซ์หรือมิสซิสแลดลี่เนี่ยหายไปไหน ก็เลยได้วางสายกันออกไป หลังจากนั้นก็กลับไปค้นที่ห้องของพวกแลดลี่ต่อ ห้องอยู่ในสภาพที่เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่าปกติ อย่างที่ฉันได้พูดไปแล้ว เตียงถูกจัด ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติ เนื่องจากเจนนี่ไบรซ์ไม่เคยทำเตียง อย่างไรก็ตามสภาพเตียงที่จัดแล้วเป็นแบบที่ผู้ชายทำ มีผ้าห่มที่ยับย่นอยู่ข้างใต้ และผ้าคลุมเตียงสีขาวดึงเรียบไว้ด้านบน เผยให้เห็นก้อนนูนทุกก้อนที่อยู่ใต้นั้น ฉันให้มิสเตอร์โฮคัมดูกันสาดที่ถูกแต้มด้วยหมึกอยู่เป็นประจำ ฉันจะถอดออกมาจุ่มลงในนม มันเป็นรอยปากกาหมึกซึมของเขา เวลาหมึกไม่ออก นาฬิกาอยู่ไหน มิสเตอร์โฮคัมพูด เขาอยู่อยู่หน้าหิ้งเหนือเตาผิงโดยมีสมุดบันทึกในมือ ฉันหันไปมองนาฬิกาโอนิกซ์ของฉันหายไปจากแผ่นไม้เหนือเตาผิง มันอาจจะดูแปลกประหลาด แต่นับจากวินาทีที่ฉันรู้ว่านาฬิกาเรือนนั้นหายไป ความขุ่นเคืองที่มีต่อมิสเตอร์แลดลี่ก็ขยายเป็นความเดือดดาล นาฬิกาเรือนนั้นเป็นทุกอย่างที่ฉันเหลืออยู่จากการอยู่ในสังคมชั้นสูงเมื่อครั้งอดีต ในช่วงเวลายากลำบากและถึงคราวที่จะต้องจ่ายค่าเช่าหลังกำหนด ซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวมากกว่าหนึ่งครั้ง ฉันถูกยั่วยุให้ขายนาฬิกาเรือนนั้น หรือนำมันไปจำนำ แต่ฉันก็ไม่เคยทำ เสียงติ๊กต็อกของมันอยู่เป็นเพื่อนฉันในยามค่ำคืนที่โดดเดี่ยวมาตลอดหลายคืน ความงดงามของมันช่วยให้ฉันคงความภาคภูมิและรักษาความเคารพนับถือเพื่อนบ้านไว้ได้ในเขตอุทกภัย นาฬิกาหินโอนิกซ์มีไม่มาก ฉันยืนจ้องรอยคราบฝุ่นติดแผ่นไม้เหนือเตาผิง ซึ่งมิสเตอร์โฮคัมกำลังวัดอยู่ด้วยเทปวัดระยะแบบพกพา คุณแน่ใจนะว่าไม่ได้เอามันออกไปเองคุณนายพิทแมน แน่ใจไหมงั้นเหรอ ทำไมล่ะ ฉันแทบจะยกมันไม่ขึ้นซะด้วยซ้ำ ฉันว่าเขากำลังมองอย่างละเอียดถี่ถ้วนไปยังรอยฝุ่นรูปวงรีที่นาฬิกาเคยตั้งอยู่ กุญแจไขลานก็หายไปด้วย เขาพูด พลางสาละวนจดบันทึกในสมุด คนทำนาฬิกาชื่ออะไร ฉันคิดว่าฉันไม่เคยจะสังเกตหรอกว่าใครเป็นคนทำ เขาก็เลยหันมาถามฉันอย่างโกรธโกรธ ทำไมคุณถึงไม่สังเกตล่ะ พระเจ้า คุณผู้หญิง คุณมีตาไว้ร้องไห้เท่านั้นเหรอ คุณไขลานนาฬิกาครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วคุณไม่รู้ชื่อคนทำได้ยังไง พฤติกรรมแบบนี้พิสูจน์ข้อโต้แย้งของผมได้ดีทีเดียว คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย พยานพึ่งพาไม่ได้โดยสิ้นเชิง มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ โดยปกติแล้วฉันทั้งละเอียดและช่างสังเกตเลยล่ะ ให้มันได้อย่างนี้สิ ถ้าอย่างนั้นคุณก็คงบอกได้ละมั้งว่าดินสอที่ผมเขียนอยู่สีอะไร แน่นอนว่าสีแดง ดินสอส่วนใหญ่เป็นสีแดง และฉันคิดว่าคำตอบนี้มันจะต้องถูกแน่ๆ แต่ทว่าเขายื่นมือขวาออกมากวัดแกว่ง ผมเขียนด้วยปากกาหมึกซึม เขาพูดด้วยความไม่สบอารมณ์ และหันหลังให้กับฉัน เวลาต่อมาเขาก็ได้วิ่งไปที่แท่นตั้งอ่างล้างหน้าและดึงมันออกมาให้ห่างจากผนัง ข้างหลังแท่นนั้นมีผ้าขนหนูวางอยู่ตรงจุดที่มันหล่นลงไป ผ้าผืนนั้นมีรอยเลอะเต็มไปหมดอย่างกับมีคนใช้มันเช็ดมือเปื้อนเลือด เขาหยิบผ้าขึ้นมา ใบหน้าแสดงออกถึงความตื่นเต้น ฉันได้แต่ปิดตาไว้ นี่ค่อยดูดีขึ้นหน่อย เขาบอกแล้วก็เริ่มค้นห้องอย่างรวดเร็ว โดยวิ่งจากเครื่องเรือนอันหนึ่งไปยังเครื่องอีกเครื่องหนึ่ง ดึงลิ้นชักโต๊ะเขียนหนังสือออกมา ลากเตียงออกจากผนัง ลงคลานตามแนวกรอบไม้ที่ทอดตัวยาวตรงฐานผนังและตั้งฉากกับพื้น ในมือมีไม้ขีดที่จุดแล้ว เขาตะโกนบอกชัยชนะในที่สุด และปรากฏตัวอีกครั้งจากหลังเตียง คราวนี้ในมือมีปลายมีดหัก สะเพร่ามาก สะเพร่ามากๆ เจ้าปีเตอร์ยังทำได้ดีกว่านี้ ฉันก็เลยดูกระดาษปิดผนังรอบแท่นตั้งอ่างล้างหน้า ท่ามกลางดวงหมึกคือรอยสีแดงหนึ่งรอย หรือสองรอยที่ทำให้ฉันตัวสั่น และเมื่อเห็นเศษกระดาษจดบันทึกติดอยู่ระหว่างกรอบไม้ฐานผนังกับกำแพงห้อง ฉันก็ขุดมันออกมาด้วยปิ่นปักผม แล้วโยนมันเข้าตะกับในเตาไฟเพื่อรอเผาในภายหลัง แต่โชคดีเหนือความคาดหมายเป็นอย่างยิ่ง ที่บังเอิญไม่มีไฟอยู่ตรงนั้น ครู่ถัดมามิสเตอร์โฮคัมคุกเข่าลงข้างเตาผิง เอื้อมไปหยิบเศษกระดาษนั้น อย่า อย่าให้ทำแบบนั้น ในสถานการณ์แบบนี้นะ คุณอาจจะโยนหลักฐาน หวัดดีฮาเวล ฉันหันไปและพบกับชายหนุ่มคนหนึ่งอยู่ตรงทางเข้าประตู กำลังแย้มยิ้ม เขาถือหมวกอยู่ในมือ ฉันได้เห็นมิสเตอร์ฮาเวลแวบแรกก็นึกชอบเขาแล้ว ต่อมาภายหลัง ตอนที่ไม่มีใครเข้าข้างเขาและเกิดเรื่องประหลาดขึ้นหลายเรื่อง ฉันยังอยู่ข้างเขาขณะที่ฝ่าฟันเรื่องต่างๆไป และทำถึงขั้นช่วยให้เขาได้สิ่งที่เขาหวังได้มากกว่าสิ่งอื่นใดในโลก มีปัญหาอะไรเหรอครับ คุณโฮคัม แกะรอยอีกแล้วเหรอ เกิดเรื่องแปลกประหลาดมาก ผมเพิ่งพบเข้าโดยบังเอิญน่ะ คุณนายพิทแมน นี่คุณฮาเวล คนที่ผมพูดถึง นั่งลงสิฮาเวล แล้วให้ผมอ่านอะไรให้คุณฟังนี่ มิสเตอร์โฮคัมยังคงถือกระดาษที่ยับยุยี่และไม่ได้คลี่ออกอยู่ในมือ เขาหยิบสมุดบันทึกของเขาและอ่านออกเสียงสิ่งที่เขียนลงไป ตอนนี้มันวางอยู่ตรงหน้าฉัน เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่สี่มีนาคม คุณนายพิทแมน เจ้าของบ้านเช่าเลขที่ สี่สิบสอง ถนนยูเนียน ได้ยินเสียงของผู้เช่าสองรายของเธอทะเลาะกัน ชายคนหนึ่งกับภรรยาผู้ชายชื่อฟิลิปแลดลีย์ ภรรยาชื่อเจนนี่แลดลีย์ เป็นที่รู้จักกันในชื่อเจนนี่ไบรซ์ อยู่ในคณะละคร Liberty Stock โดยที่เธอได้รับบทเล็กๆในคณะนี้ สามีก็เป็นนักแสดงด้วย ว่างงานและใช้เวลาว่างไปกับการเขียนบทละคร คู่สามีภรรยาละหองระแหงกัน พวกเขาวิวาทกันบ่อยครั้ง ในวันเสาร์ทั้งคู่ทะเลาะกันทั้งวัน และคุณนายแลดลี่บอกคุณนายพิทแมนว่าเธอแต่งงานกับปีศาจ บ่ายสี่โมงของวันอาทิตย์กลับมาราวห้าโมง คุณนายพิทแมนนำอาหารเย็นไปให้พวกเขาตอนหกโมง ทั้งคู่กินกันอย่างอร็ดอร่อย เธอไม่เห็นคุณนายแลดลี่ในขณะนั้น แต่ได้ยินเสียงของเธออยู่ในห้องถัดไป ดูเหมือนพวกเขาอาจจะคืนดีกันแล้ว คุณนายพิทแมนเล่าอีกว่า คุณนายแรดลี่ฝ่ายสามีนั้นอารมณ์ดีมาก หรือต่อให้เกิดการโต้เถียงขึ้นในเวลาตอนกลางคืน แต่ผู้เข้าพักอีกรายชื่อเรโนอยู่ที่ห้องถัดไปก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร คุณนายพิทแมนขึ้นขึ้นลงลงจนกระทั่งตีหนึ่งและงีบหลับไป หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงผิดปกติอะไร ยังไงก็ตามราวๆตีสองเรโนคนนี้มาที่ห้องและบอกว่าเขาได้ยินเสียงใครบางคนอยู่ในเรือในโถงชั้นล่าง เขากับคุณนายพิทแมนไปสืบดู เรือที่คุณนายพิทแมนใช้ระหว่างอุทกภัย ซึ่งเธอผูกไว้กับราวบันไดได้หายไป เชือกถูกตัด ไม่ใช่แก้ออก อย่างอื่นทุกอย่างเงียบเชียบ ถ้าไม่นับเรื่องที่สุนัขของคุณนายแรดลี่ถูกขังในห้องชั้นสาม ตีสี่สิบห้านาทีในเช้าวันนั้น คุณนายพิทแมนตื่นเต็มตาแล้ว ได้ยินเสียงเรือแล่นกลับมา และไปที่บันได พบแรดลี่กำลังเข้ามา เขาพึมพำบางอย่างเกี่ยวกับการออกไปซื้อยามาให้ภรรยาและไปที่ห้อง ทิ้งเจ้าสุนัขไว้นอกห้อง นี่เป็นเรื่องที่ควรสนใจ เพราะโดยปกติเจ้าสุนัขจะนอนในห้องของพวกเขา ตลอดคืนที่เหลือหรือในเวลาเช้ามืดที่ไม่มีเสียงอะไร เจ็ดโมงสิบห้านาที แรดลี่ขอกาแฟกับขนมปังปิ้งสำหรับหนึ่งที่ และเมื่อคุณนายพิทแมนตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องนี้ เขาก็บอกว่าภรรยาของเขาไม่มีคิวแสดงสัปดาห์นี้ และไปพักผ่อน สองสาม วัน ออกไปแต่เช้า จำไว้นะ กลางคืนเขาออกไปซื้อยาให้เธอ ตอนนี้เธอกลับออกเดินทางได้แล้ว และอันที่จริงคือเริ่มเดินทางไปแล้วด้วยซ้ำ นี่คือตอนที่ผมเข้ามาเกี่ยวข้องในคดี มิสเตอร์โฮคัมบอก ผมพายเรือเข้ามาในโถงชั้นล่าง เมื่อเช้านี้เพื่อให้อาหารเจ้าหมาปีเตอร์ที่กำลังครางอยู่บนบันได คุณนายพิทแมนก็เลยลงบันไดมา ไม่นานก่อนหน้านี้ปีเตอร์ได้พบรองเท้าใส่ภายในบ้านข้างหนึ่ง ซึ่งเป็นของคุณนายแรดลี่ และต่อมาก็พบมีดหักเล่มหนึ่งลอยอยู่ในห้องรับแขกชั้นล่าง คุณนายพิทแมนยืนยันว่าเอามีดไว้ชั้นบนเมื่อคืน และมันยังไม่หัก และหากว่ามันถูกหยิบไปจากชั้นวางในห้องของเธอในระหว่างที่เธองีบหลับ คำถามก็คือ ถ้าอย่างนั้นแล้วทำไมมีดจึงถูกหยิบไป ใครเอาไป เอาไปทำไม ชายคนนี้ฆ่าภรรยาหรือเปล่า คุณโฮคัมกับผมเป็นศัตรูเก่าแก่กันครับ คุณโฮคัมเชื่อว่าพยานแวดล้อมอาจจะทำให้คนหนึ่งถูกแขวนคอได้เลย แต่ผมไม่ สรุปว่าจากการที่เจอรองเท้าเปียกๆข้างหนึ่งกับมีดหักๆหนึ่งเล่ม คุณก็พร้อมสำหรับคดีฆาตกรรมและการตายอย่างฉับพลันแล้วใช่ไหม ผมมีหลักฐานมากกว่านั้น มิสเตอร์โฮคัมพูดอย่างกระตือรือร้นและเริ่มเล่าว่าเราเจออะไรในห้องนั้นบ้าง มิสเตอร์ฮาวเวลฟัง ทว่าเมื่อเอ่ยถึงนาฬิกาหินโอนิกซ์ เขาก็ยืนขึ้นและไปที่หิ้งเหนือเตาผิง พระเจ้า คุณแน่ใจนะว่านาฬิกาอยู่ตรงนี้เมื่อวาน ฉันไขลานนาฬิกาเมื่อสองคืนก่อน แล้วกุญแจไขลานสอดไว้ข้างใต้ เมื่อวานก่อนพวกเขาจะย้ายขึ้นไป ฉันก็ไขลานไปอีกรอบ กุญแจไขลานก็หายไปด้วยนี่ แล้วยังไงล่ะคุณโฮคัม เขาตีหัวเธอด้วยนาฬิกาเหรอ หรือเอากุญแจยัดลงคอเธอ มิสเตอร์โฮคัมที่กำลังมองสมุดบันทึก สรุปก็คือ สิ่งที่เรามีตรงนี้ในฐานะเบาะแสบ่งชี้อาชญากรรมก็คือ เชือก มีดที่หัก รองเท้าใส่ในบ้าน ผ้าขนหนู และนาฬิกา นอกจากนี้เศษกระดาษชิ้นนี้ยังอาจบรรจุข้อมูลบางอย่างเอาไว้ เขากางมันออกและนั่งลงจ้องมองมันในฝ่ามือ ทันใดนั้นเขาก็ถามฉันด้วยน้ำเสียงที่สงสัย นี่ลายมือแรดลี่หรือเปล่า ใช่ค่ะ ฉันเหลือบดูเศษกระดาษชิ้นเล็กชิ้นนั้น มิสเตอร์โฮคัมอ่านจากสมุดบันทึกของเขาว่า เชือก มีด รองเท้า ผ้าขนหนู นาฬิกา เศษกระดาษชิ้นเล็กที่ฉันพบอยู่หลังแท่นตั้งอ่างล้างหน้า เขียนว่า R O P E rope ที่แปลว่าเชือก K N I F E knife ที่แปลว่ามีด S H O E shoe ที่แปลว่ารองเท้า T O W E L towel ที่แปลว่าผ้าขนหนู H O R N ส่วนที่เหลือของข้อความสุดท้ายถูกฉีกออกไป มิสเตอร์ฮาเวลจ้องมองหิ้งเหนือเตาผิง นาฬิกา เขาทวนคำจบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของคดีสังหารเจนนี่ไบรซ์บทที่สามในวันนี้ ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแล้วก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนสืบคดีแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงแม้ว่ายังจะไม่พบศพของเจนนี่ไบรซ์แต่ว่าบทต่อไปเนี่ยจะต้องเข้มข้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ยังไงนะครับก็ฝากให้เพื่อนๆเนี่ยรอติดตามในทุกๆวันอังคารด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจะลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ